สวัสดีครับผมวันนี้พวกเราก็มาอยู่กันในช่อง Chanon .db นะครับ วันนี้เราก็จะมาชี้แจงเรื่อง event Halloween spotlight นะทุกคน วันนี้เราก็จะพาทุกคนไปดูของฟรีของ map นี้นะ แล้วก็ map ที่เข้าร่วมอีเวนต์ของ map นี้นะทุกคน ใครพร้อมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ กดติดตามให้คลิปผมด้วยนะครับผมใครพร้อมที่จะรับชมแล้วไปรับชมกันเลยดีกว่า ภายใน map นี้ก็จะ มีประมาณนี้นะครับผม เป็นบ้านไม้หลังหนึ่งนะ ที่ข้างในเหมือนจะมีประวัติอะไรสักอย่าง และนี่ก็อาจจะเป็นแผนที่ของอีเวนต์แบบนี้นะทุกคน ก็จะทรุดโทรมนิดนึง พอเข้าไปข้างหลัง ของตัวบ้านก็ไม่เชิงข้างหลังนะทุกคน มันไปทางนั้นไม่ได้เพราะว่าตรงนี้มันพังนะทุกคน พอเข้าไปแล้วมันก็จะดำๆแบบนี้นะ แล้วก็จะโดน jump scare ทุกคน โดน warp มาตรงนี้เลย พอเข้าไปดูตรงที่ประตูหน้าบ้านตรงนี้นะทุกคน มันก็จะมีนับถอยหลัง9ชั่วโมง35นาทีอยู่ มาทุกคน มาดูของฟรีกันดีกว่า ของฟรีก็จะมีประมาณนี้นะทุกคน มา 100%แน่ๆ เพราะว่าตรงเหรียญตาของแบบนี้เนี่ย ก็จะขึ้นแล้วนะทุกคน ของฟรีก็จะมีดังนี้นะทุกคน โดยแหล่งอ้างอิงมาจากทวิตเตอร์นี้นะ เป็นไงบ้างทุกคนชอบชิ้นไหนกันก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ ส่วนต่อไปก็คือ แบบที่เข้าร่วมกับอีเวนต์นี้นะทุกคนก็จะมีประมาณนี้นะ แหล่งอ้างอิงจากทวิตเตอร์เดิมเลย อาจจะมาไม่ 100%นะทุกคน เพราะว่า มันยังไม่ confirm นะทุกคน สำหรับคลิปนี้เป็นยังไงบ้างครับ ขอลากันเพียงเท่านี้นะ บ๊ายบาย